สวัสดีครับ อยู่กับสจรีวิวแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับคีย์บอร์ดตัว Anne Pro สอง นะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่ดูกันแล้วก็เป็นทรง minal <laughs> เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ Dual Mode Mechanical Keyboard นะครับ ตัวนี้ก็ หลักๆของเขานะครับจะเป็น Brown Switch นะครับ Brown Switch เสียงจะไม่ดังมากนะ แล้วก็ คีย์เป็นของ ตัวนี้ นะแป๊บนึง อ่าไออะไรนะ Gateron อ่า นะครับ ตัวนี้ก็มี เป็น เอฟ เอ็น Key Function ก็ใช้งานได้เยอะมากนะครับ มี เอฟ เอ็น Function สองตัวเลย ซึ่งผมก็ใช้ไม่เป็นเท่าไหร่ <laughs> ใช้ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ ใช้ยากอยู่นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย มี อาร์ จี บี ด้วยนะครับ แล้วก็ตั้งมาโครได้ มีซอฟต์แวร์ นะ โอเค เรามาดูข้างในกันนะครับ ก่อนจัดส่งเนาะ โอเค พอดีว่าลูกค้าจัดละ เขาก็ อันนี้คือ test ไปครั้งเดียวเอง แล้วก็เก็บใส่กล่อง <laughs> พอดีใช้ไม่ค่อยเป็น ตอนนี้ใช้แต่แบบมีสาย แล้วก็เป็น blue switch ของอีกยี่ห้อนึงอยู่ นี่ผมใช้เป็นแบบนี้ blue switch อีกทีนึง ของอะไรไม่รู้ ของออร่าอุล่านะ แต่อันนี้ ตัวนี้จะแพงกว่า Anno Pro เนี่ยแพงกว่าเยอะเลย อ่ะออร่านี่ตัวถูกๆไปเลย โอเค ไม่ต้องพูดถึงราคาละ มาดูเรื่องสรรพคุณเขาดีกว่า คู่มือเขาก็ ทั่วไปนะครับ ใช้ได้แบบอ่าบลูทูธหรือมีสายก็ได้นะครับ ตัวนี้ รองรับฟังก์ชันบลูทูธด้วยนะ นะครับ โอเค ถ้าคือถ้าเสียบ ยู เอส บี ก็ต่อตรง ถ้า ใช้งานแบตเตอรี่ก็บลูทูธเอานะ โอเค อันนี้ หลักๆ เราก็จะ test สองฟังก์ชันให้ดูนะครับ โอเค ตัวสินค้า นี่นะ แล้วก็ ตัวคีย์บอร์ด ไอ้ไม่ใช่ keycap ไหมเขาเรียก keycap ใช่ไหม หนึ่งชุด นะครับ keycap หนึ่งชุด ตัวดึง keycap สาย Type หัว Type C กับ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี ทั่วไป หรือว่าที่เขาเรียกว่า หรือที่เขาเรียก Type A นั่นเอง โอเค ช่างมันเถอะ มันเรียกยากแล้วเกิน เอาลงก่อนนะของ แล้วสายไว้ สายเดี๋ยวต้องเอาไว้ก่อน เพราะว่าเราจะเชื่อมแบบมีสายก่อน นะครับ มาดู เสียงเขานะครับ อ่า ไม่ต้องห่วงนะครับ มือผมล้างแอลกอฮอล์เรียบร้อย นะ มือผมล้างแอลกอฮอล์เรียบร้อย ที่นี่เราจะปลอดภัย นะครับ ช่วงยุคโควิดเรามีแอลกอฮอล์ล้างอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัว ก่อนสัมผัสอะไรผมล้างเจลแอลกอฮอล์ก่อน ยกเว้นไม่มีถุงมือแค่นั้นเอง <laughs> โอเค ต่อมา เสียงเนาะ กดสัมผัสนุ่มมาก นุ่มแบบ ร้องขอชีวิตครับ โอเค แล้วก็มีฟังก์ชันนะ ไอที่เขาบอกว่ามีฟังก์ชันสองตัว เนี่ย เอฟ เอ็น หนึ่ง เอฟ เอ็น สอง อันเนี้ยเอาไว้ใช้พวกฟังก์ชันที่เราจะเห็นพวกแถบสีม่วงไอ้ส้มๆนะครับ ถ้า เอฟ เอ็น ตัวนี้ก็ เอฟ หนึ่ง เป็นฟังก์ชันเนาะ โอเค เดี๋ยวพูดทางทำเพลงลองเอาเสียบเปิดดูดีกว่า เพื่อจะได้ดูสินค้าว่าสีสันแสงสีเป็นยังไง ฟังก์ชันโหมดมีอะไรยังไงบ้าง นะครับ ขอ test แบบมีสายก่อนนะ แบบไร้สายยังไม่ชินมือเท่าไหร่ ปกติใช้แต่แบบมีสาย ทีแบบ ค่อยถนัด อันนี้มัน off อยู่นะ ข้างหลังเครื่อง off อยู่นะ ถ้าเสียบปุ๊บมันก็ติดเลยหรือเปล่า อ่า นะ มันก็ติดเลย มันก็จะขึ้นเป็น setup ตัวนี้ นะ โอเค ทีนี้ก็ปล่อยเข้าไป กลับมาที่ตัวเราต่อ นะ อืม อืม ประมาณนี้ก่อน เทสนิดหน่อยนิดหน่อย โอเค อ่า ปรับไฟ ปรับไฟทำยังไงนะครับ มันจะมี อ่า ตัวพวก เอฟ เอ็น นี้ใช่ไหม อ่า มันจะกดแล้วมันจะเป็นพวก เขาเรียกว่าตัวเลขหมดเลยก่อนนะ อ่า ตามคู่มือ เขามีลูกเล่นบอกอยู่นะครับในนี้ แต่ไม่เป็นไร อยากให้ทางลูกค้าลองดูเนาะ แต่ทางผมก็จะ เปิดให้ดูคร่าวๆว่ามันเปิดยังไงนะครับ ตัวนี้เนาะ เขาบอกว่ากด เอฟ เอ็น สองครั้งไหมแล้วก็เลือกเปิดไฟนะ โอเค เอฟ เอ็น สอง ไอ้พวกนี้คือเปิดไฟนะครับ กับปิดไฟนั่นเอง ตั้งแต่ เอฟ เก้า เป็นต้นมานะครับ ก็มีหลายฟังก์ชันเลยนะ เปลี่ยนหลายสี เปิดปิดสี ลดแสงลง แสงขึ้น นะครับ ขออนุญาต เอาวางแม็กตรงนี้ให้ดูอ่ะ ให้ดูสี เล่น กล้องอาจจะไม่ค่อยรู้หว่าเท่าไหร่กล้องมันกล้องโทรศัพท์ธรรมดา กดแล้วก็มีสีขึ้นนะ เห็นว่าเขามีซอฟต์แวร์ด้วยแต่ผมยังไม่ลองเล่นซอฟต์แวร์เลย ใหม่จัดอะบอกเลยใหม่จัดเล่นน้อยมาก <laughs> โอเคไม่เป็นไร สีแสง อ่ะประมาณนี้เอ่อเดี๋ยวลองปิดไฟให้ดูเนาะว่าเป็นไง แสงเขาจะประมาณนี้ ก็ ก็เอาเรื่องอยู่ นะ ก็ถือว่าสวยสดงดงามเลยแหละ ประมาณนี้กัน กับ test สี test แสง อ่าฟังก์ชันการพิมพ์ กับที่ฟังก์ชันการพิมพ์ของเรา นะครับ อย่างที่บอกไอ้ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เนี่ยต้องกด เอฟ เอ็น หนึ่ง ก่อนใช่ไหมแล้วถึงจะเป็น เอฟ หนึ่ง ได้ เอฟ สอง ได้ประมาณนี้ แล้วก็ประมาณนี้แล้วกัน ตัวนี้น่าจะคู่มือดูได้อยู่เนาะโอเค โอเคทีนี้ มาในส่วนของบลูทูธกันต่อเลย นะครับโน้ตบุ๊กตัวนี้มันมีบลูทูธอยู่แล้วเนาะ เราจะถอดทำการถอดสาย ยู เอส บี ออก นะครับ เราก็จะทำการเปิด Open เอ้ย on พูดผิด on นะ on ที่หลังเครื่องนะ พอ on เสร็จปุ๊บ เอ่อ อัปเดต ขอแบบนี้ เอ่อ อะไรนะกี้ลืมเลย ไออะไรนะ ไอ เอฟ เอ็น สอง นะ ทำไมเดี๋ยว ขยับ เอฟ เอ็น สอง กับ เอฟ หนึ่ง ค้างไว้ห้าวินะครับ มันจะมีไฟเขียวกระพริบกระพริบกระพริบนี้นะ หรือ เอฟ สอง ก็ได้ เอฟ สาม เอฟ สี่ ก็ว่าไปอ่ะมันก็จะขึ้น เอ่อเดี๋ยวมาอะไรเนี่ยในเครื่อง โอเค เดี๋ยวกัน <laughs> ลกเหลือเกิน อ่าแล้วก็ add Bluetooth เนาะ Bluetooth เข้าไปเครื่องที่มี Bluetooth นะ นี่จะโชว์ชื่อ รอเขาหน่อย นะ อันนี้ Pro สอง พี หนึ่ง อ่า Your device is ready to go แปลว่าเรียบร้อยมันก็ set up อยู่เนาะ โอเค ถ้าเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็มีตัวมันแล้วก็แบตเตอรี่ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าชาร์จ ไม่ได้ใช้ <laughs> โอเค ลอง test ดู นะนี่สถานะเขามีบอกนะไฟเขียวอ่อนๆว่าเขาทำงานอยู่นะ อะไร Windows เอ่อ ลอง text หน่อยแล้วกันเนาะ text หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ลบเท่ากับ Q W E R T Y U I O P นี่ A S D F G H J K L M Z X T V V N นะ ใช้ลูกศรใช้ยังไง เอฟ หนึ่ง แล้วก็ แล้วก็ลูกศรซ้าย ลูกศรขวา ลูกศรบน ลูกศรล่าง ไม่ได้ เพราะเราไม่ได้ทำบรรทัดใหม่นั่นเอง โอเค นะครับ test ปุ่มโดยประมาณ อ่า เอฟ เอ็น เปลี่ยนภาษายาวถึงนู่นเลย นะ เดี๋ยวเปลี่ยนภาษา เอฟ เอ็น แล้วก็ language ก็เปลี่ยนภาษาปกตินะ นี้ก็เดี๋ยว test key ง่ายๆก่อนทำการแพ็คนะครับ test key ง่ายมันจะมีเว็บ test key อยู่ เพราะสินค้าพวกนี้มันไม่มีประกัน เราจะ test ให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะ มี test ออนไลน์ เอาล่ะ เจ้าตัวนี้ถือไว้ก่อนนะ อืม โอเค เมื่อกี้พามไปไม่มีประโยชน์เลย มา test ตรงนี้ อืม อืม ไอ้พวกนี้ยังติดลบกับบวกอยู่ เกิดจาก อ่า ฟังก์ชันตัวเนี้ย ถ้าเรากดธรรมดาเลยนะครับ มันจะอารมณ์แบบเขาเรียกอะไรนะ ขึ้นลงซ้ายขวา ขึ้นลงซ้ายขวานะ ใช่ไหม มันขึ้นแบบนี้ใช่ไหม โอเค อ่า ตัวมันนะครับ ต้องกดค้าง ถึงจะเป็นตัว shift ถึงจะเป็น control นะ ไอ้สองตัวนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะ เอาไว้ใช้เหมือนแค่ว่าเป็นตัวฟังก์ชันนะ แต่ตัวมันเองก็เป็นบนล่างซ้ายขวา บนล่างซ้ายขวานะ ถ้ากดแบบรวดเร็วอยู่แล้วนะครับ โอเค อ่า Ultimate Space Bar Ultimate Windows Control Cap Lock Tab ถ้า Tab นี่เรากดเรากด มันก็ถ้าเป็น Cap Lock Mode อยู่จะเป็นไฟขึ้นบอกเนาะ Tab Escape เราจะใช้ Escape Escape นี้ยังไงล่ะ ก็ใช้ เอฟ เอ็น หนึ่ง ตั้งกล้องตรงไหน <laughs> เอ่อ ไง ไง เห็นอยู่เนาะ เนาะ โอเค เอฟ หนึ่ง ตามด้วยไอตัวตัวหนอน โป๊ะเห็นนะครับ เป็นการเปลี่ยนภาษา นะ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้า เอฟ หก เอฟ เจ็ด เอฟ แปด เอฟ เก้า เอฟ สิบ เอฟ สิบเอ็ด เอฟ สิบสอง แล้วก็พวกฟังก์ชัน Print Screen Home End Page Up Page Down Insert Delete นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเลข ตอนนี้ไม่มีตัวเลขไปแล้ว นะครับ ฝั่งขวาจะไม่มีอยู่แล้วเนาะ เพราะมันไม่มี numpad เนาะ โอเค มีประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวคีย์บอร์ด test ปุ่มเนาะ อันนี้ถ้ากรณีนี้ เราจะเปลี่ยนเปิดไฟได้ไหม ถ้าเป็นบลูทูธก็เปิดได้ปกตินะครับ ตัวนี้นะ บลูทูธก็เปิดได้ปกตินะ ตอนนี้เป็นบลูทูธเนาะ ปิดก็ปกตินะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เนาะ ครับ ก็เดี๋ยวดูคลิปแล้วก็ตัดสินใจ ถ้าพร้อมก็เดี๋ยวแพ็คของให้เลย นะครับ ก็ฝากด้วยอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คีย์บอร์ดตัวนี้ ประมาณ โอเค เอ่อ Anno Anne Pro สอง ขาวๆงามๆ เดี๋ยวดูรอบตัวเขาก่อนแล้วกัน นะ เพราะว่า <laughs> ลืมถ่ายรอบตัว <laughs> นึกอยู่ว่าลืมอะไร นะ ต้องใช้สี่ นะ นี่กล้องหลัก กล้องหลักซ่อมอยู่ โอเค ประมาณนี้กันครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บปึ๊บ